สวัสดีครับทุกคนครับมาเรามาทำ map กันต่อนะทุกคนนะเรากลับมาที่ map model ก่อนนะครับทุกคนครับ คราวที่แล้วเราพยายามจะทำขนมน้ำตาลนะถ้าพี่จำได้นะครับ แบบนี้นะทุกคนนะพอเราเหยียบตัวนี้นะครับ เรามี trigger ที่ทำให้เหยียบแล้วแตกได้นะครับ แต่ทีนี้ตัวเนี้ยเราจะไม่ให้มันเหยียบแล้วมันแตกครับ แต่ถ้าไม่แตกเลยมันก็จะง่ายนะทุกคนเนาะเราก็จะบังคับว่า เหยียบสัก ได้บล็อกหนึ่งเหยียบได้สัก3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งหรืออะไรประมาณแบบนี้นะครับ แล้วมันถึงจะแตกนะครับ วิธีการเราจะทำอย่างไรนะทุกคนนะ วิธีการจะทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน เราต้องมีบล็อกเพิ่มครับทุกคนครับ ตอนแรกอ่ะพี่จะทำเป็นไอ้บล็อกช็อกโกแลตนะครับแต่ไอ้เหลือไอ้บล็อกน้ำผึ้งไหม้นั่นแหละนะทุกคนนะแต่ว่า พอจะไปทำอ่ะ มันไม่มีให้เราเลือกทุกคนเราไม่สามารถสร้างต้นแบบจากน้ำผึ้งไหม้ได้ครับ ทุกคนครับก้อนเมฆก็ทำไม่ได้นะครับ ก็เลย ถ้างั้นก็เลยต้องใช้เป็น trigger ที่เขียนขึ้นมาเองนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง ปั้นมันขึ้นมาใหม่ครับ ทุกคนครับให้มันแตกนะครับ เราก็จะปั้นให้มันมีรอยแตกนะทุกคนนะปั้นให้มันมีรอยแตกครับ แบบนี้นะทุกคนนะ การนะครับพี่ก็จะเอาไข่ครับ ทุกคนครับ แล้วก็เติมสีเข้มๆลงไปครับทุกคนครับ แบบนี้นะทุกคนนะถ้าเหยียบลงไปครับตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ก็จะมีรอยร้าวเกิดขึ้นครับ แบบนี้ครับทุกคนครับ เนี่ยเห็นไหมก็จะเริ่มมีรอยร้าวเกิดขึ้น แบบนี้แสดงว่ามันเริ่มจะแตกละ ถ้าใครไปเผลอเหยียบมัน มันก็จะมีรอยร้าวเกิดขึ้นแบบนี้ครับทุกคนครับ ใส่ไปประมาณแบบนี้ครับทุกคนครับ ใส่ให้มันมีรอยร้าวครับ แปะๆไปเลยนะทุกคนนะแปะๆไปเลยครับให้มันดูว่ามันมีรอยอะไรเกิดขึ้นแค่นั้นก็เพียงพอละ ให้มันดูไม่เรียบเนียนอ่ะให้มันดูมีบางสิ่งบางอย่างแปลกประหลาดเกิดขึ้นกับบล็อกนี้นะทุกคนนะ จึ๊กๆนะครับทุกคนครับถ้าใครไม่สังเกตก็ <laughs> เตรียมตัวตกลาวาเลยนะถ้าใครไม่สังเกตก็เตรียมตัวตกลาวาได้เลยครับ แบบเรานี่บางทีก็จะมีคนโหลดไปเล่นอยู่นะแบบเราอ่ะ จิ๊กๆครับทุกคนครับ ครับทุกคนครับ ครับ ใส่ให้ครบทุกด้านนะใส่ให้ครบทุกด้านเพราะว่าบางทีเราไปใช้อย่างอื่นไงเราไปใช้อย่างอื่น เกิดว่าวันหน้าเราจะทำแมปทำอะไรอีกเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งปั้นบล็อกใหม่อีกนะทุกคนนะ นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้นะทุกคนนะ มีรอยแตกรอยร้าวเกิดขึ้นนะทุกคนนะโอเคข้างล่างใส่แล้วนะครับด้าน ข้างนะครับ ใส่แล้วนะทุกคนนะใส่แล้วนะครับ ให้มันรู้กันไปนะทุกคนนะโอเค แล้วก็ก๊อปมาอีกครับทุกคนครับก๊อปมาอีก จึ๊บ จึ๊บ ด้านนี้นะทุกคนนะมันเท่ากันนะครับ ถอยมาหนึ่งช่องนะครับจึ๊บเขาให้นะทุกคนนะแล้วก็ดึงออกมานะครับ ปึ๊บ เหยียบครั้งที่หนึ่งจะแตกเท่านั้นนะครับเหยียบครั้งที่สองครับก็ให้มันแตกเพิ่มขึ้นครับทุกคนครับอันนี้ก็ยาวไปเลยเงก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 ครับทุกคนครับ เหยียบครั้งที่สองมันก็จะยาวเงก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 ขึ้นมานะทุกคนนะแบบนี้นะครับ เริ่มจะแตกนะครับทุกคนครับ เริ่มจะแตกนะครับตึกตึกครับทุกคนครับ เข้ามุมนะทุกคนนะเหยียบครั้งที่สองนี่คือเข้ามุมเลยนะครับเข้ามุมเลย แล้วก็ด้านนี้ก็ปริออกมานะครับทุกคนครับด้านนี้ก็ปริออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับแตกไปจนถึงมุมนะครับแตกไปจนถึงมุม ยาวไปนะครับทุกคนครับแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นชัดเลยครับทุกคนครับถ้าเหยียบครั้งที่สองเข้ามานี่ รู้เลยว่ามีการแตกเกิดขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนครับมีการแตกเกิดขึ้นแน่นอน อันนี้ด้วยครับทุกคนครับจึ๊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 บนะครับ ไม่ต้องรีบมากนะทุกคนนะไม่ต้องรีบมาก ไม่ต้องรีบมาก อันนี้ด้านข้างสี่นะครับด้านข้างสี่ข้าง ครบแล้วใช่ไหม ด้านข้างสี่ข้างนี่ครบแล้วใช่ไหม โอเคนะครับทุกคนครับด้านบนก็เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปด้านล่างนะครับอย่าลืมด้านล่างด้วยเผื่อบางทีเราเอาไปใช้ทำเป็นบล็อก ได้นะครับทุกคนครับ นี่แปะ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 เข้าไปครับทุกคนครับ แปะเข้าไปแปะเข้าไปนะครับแปะเข้าไปโอเค ด้านนี้ก็ยาวมาครับทุกคนครับยาวมาครับ โอเค ต่อไปครับทุกคนครับเหยียบครั้งที่หนึ่งเหยียบครั้งที่สองแล้วต่อไปเป็นการเหยียบครั้งที่สาม เราให้เหยียบได้สี่ครั้งครั้งที่ห้านี่คือแตกดีไหม เหยียบครั้งครบห้าครั้งเมื่อไหร่แจ็คพอตเมื่อนั้น ให้สี่ครั้งแล้วกันทุกคนให้สี่ครั้งแล้วกัน อ่ะต่อไปนะครับทุกคนครับอันนี้ก็คือปริแบบสุดๆปริแบบสุดๆใส่เข้าไปแล้วก็ มีแบบรอยปริเยอะๆครับทุกคนครับรอยปริเยอะๆเนี่ยแตกออกด้านข้างไปอีกครับทุกคนครับ อันนี้นี่คือให้รู้เลยว่าฉันจะไม่ไหวแล้วครับทุกคนครับโดยการใส่จุด เข้มเข้าไปตรงกลางๆเยอะๆครับนี่คือแบบปริสุดๆแล้วปริสุดๆแล้ว เนี่ยเข้าไปครับทุกคนครับ ครับ เข้าไปอย่างนี้ครับทุกคนครับอันนี้ก็ปึ๊บ ขอบนะครับทุกคนครับสุดขอบครับด้านนี้ก็แตกออกมาอย่างนี้ครับ นี่เหมือนกับว่าฉันจะไม่ไหวแล้วฉันจะไม่ไหวต่อไปแล้ว เนี่ยฉันจะไม่ไหวต่อไปแล้วนี่ครับทุกคนครับ ออกมาครับทุกคนครับปริออกมาปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง ปุ้งแบบนี้ครับ เหยียบครั้งที่หนึ่ง เหยียบครั้งที่สอง เหยียบครั้งที่สาม โอเคนี่คือครั้งที่สามอยู่นะนี่คือครั้งที่สามอยู่ นี่คือครั้งที่สามอยู่ ยากนะพี่ว่าถ้า มันมีในใจไม่รู้มีความรู้สึกว่ายากกว่าอันเนี้ยอันนี้มีความรู้สึกว่ายาก คนส่วนใหญ่น่าจะมาตายตอนนี้แหละ นี่ทำไปแล้วนะครับนี่ทำไปแล้ว จึ๊บนะครับด้านนี้แล้วนะครับด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ ด้านนี้เสร็จแล้วนะครับโอเคข้างบนครับทุกคนครับข้างบน ข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ข้างบนขยี้นิดนึง ขยี้นิดนึง แล้วก็ข้างล่างนะครับทุกคนครับข้างล่างนะครับ โป๊ะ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  โป๊ะ โป๊ะนะครับทุกคนครับโป๊ะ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  โอเค อันนี้ ครั้งที่สามใช่ไหม ต่อไปครับทุกคนครับบล็อกสุดท้ายแล้วนะบล็อกสุดท้ายแล้ว ถ้าใครแบบเหยียบไปแล้วแล้วเห็นบล็อก มันเละๆแบบนี้นะครับนี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะทุกคนนะโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วเหยียบอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ ลงลาวาแน่นอนนะครับทุกคนครับลงลาวาแน่นอน อันนี้ก็คือใส่ลงไปดำๆแบบตรงกลางนี่ให้มันดำๆแบบให้มันรู้เลยครับว่ามันจะระเบิดแล้วครับทุกคนครับ โป๊ะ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 ครับทุกคนครับไปเข้าทุกมุมเลยครับทุกคนครับเนี่ยแตกไปทั้งทุกทางครับทุกคนครับ <laughs> แตกไปทุกที่ทุกทางแบบนี้ครับอันนี้คือ จะแตกแบบสุดๆแล้วอ่ะนี่คือจะแตกแบบสุดๆแล้วอ่ะ นี่ครับใส่เข้าไปโอ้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  หล่นครับทุกคนครับจะหล่นจะหล่นโอ้ย วางปลาพลาดไปโดนบล็อกข้างหลังด้วยนะทุกคนนะ ครับ นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณละถ้าเจอขนาดนี้เข้าไปนะทุกคนนะ ด้านนี้ด้วยนะครับด้านนี้ด้วยปุ๊บปุ๊บ ดำๆไปนะครับทุกคนครับเอาให้ตรงกลางให้มันแบบ ดูเละๆไปเลยครับทุกคนครับให้มันดูเหมือนกับว่าบล็อกนี้จะแตกเป็นอย่างนั้นทุกคนนะ โอ้สุดยอดครับทุกคนครับเฮ้ยนี่มันฝีมือจริงๆเลยนะที่เราเนี่ยนี่แค่ทำแบบเป็นเกมพิกเซลแล้วเนี่ยทำได้ดีขนาดนี้เลยนะ อะไรขึ้น การค้างการแหลกขึ้นหน่อยนะครับทุกคนครับไม่มีปัญหานะครับ ตังไปเยอะ ให้มันดูเละๆไปเลย อุ้ย ครับทุกคนครับ นี่ครับ ครบแล้วนะครบละสี่ด้านละครบละ เหยียบอีกทีมีตายแน่นะทุกคนนะเหยียบตายแน่โป๊ะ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 ไปอีกนิดนึง แบบนี้ครับข้างล่างข้างล่างข้างล่างอย่าลืมข้างล่าง คนที่ทิ้งเธอรู้บ้างไหม หัวใจของฉันเจ็บเจ็บสักเท่าไร นี่ครับทุกคนครับใส่เข้าไปตรงกลางนี่ดูแบบให้มันมืดดำให้มันรู้อ่ะมันจะแตกครับทุกคนครับ โอ้ ทำยากเลยเนี่ย แผ่นหน้าทาสีนะทุกคนนะมัน ยากๆนิดนึง โอเคเนี่ยแตกขนาดนี้ละไม่รู้ก็ให้มันรู้ไปครับทุกคนครับโอเคครับเสร็จแล้วเราก็ทุบ บอก ตัววางนะครับทุกคนครับสร้างเป็นบล็อกออกมานะครับเป็นโมเดลนะทุกคนนะ ทุบ อันนี้คือบล็อกดีถูกไหม อันนี้น่าจะคือบล็อกดีนะครับ มันตั้งชื่ออันเดิมมันตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ มันไม่ขึ้นให้นะครับเดี๋ยว เราต้องไปที่library เราก่อนนะครับทุกคนครับ block size นะครับ MD Sugar Box 2นะครับต่อไปก็เป็น MD Sugar Box 3นะครับทุกคนครับ ปึ๊บให้นะครับทุกคนครับ MD ขีด Sugar Block 3นะครับทุกคนครับสร้างมาเลยนะครับนี่เห็นไหมมันจะดูแบบแตกๆนิดนึงอ่ะ ดูมีความใช้ได้นะครับทุกคนครับ แล้วอันนี้นะครับทุกคนครับ จิ๊บเขาให้นะครับ MD 4นะครับทุกคนครับจิ๊บเขาให้นะครับ ได้นะใช้ได้ใช้ได้ครับทุกคนครับ และ วางครับทุกคนครับ MD 5นะครับ จึ๊บ และอันสุดท้ายครับทุกคนครับ MD ขีดครับ ทำไมมันความรู้สึกเยอะจังเลยวะเฮ้ย แบบนี้นะครับทุกคนครับโอเค แล้วก็เอาไปเข้า library เลยครับ manage ครับทุกคนครับ นะครับทุกคนครับ move นะครับ เอาไปไว้ตรงที่ Squid Game นะครับเอามารวมกันที่นี่นะโอเคแล้วก็กลับไปที่ map ในการทำของเราครับทุกคนครับไปที่ map ในการทำของเรา แล้วมันก็จะเด้งเราไปนะครับทุกคนครับ ก่อนอื่นเรามาที่ plugin ก่อนเลยนะครับทุกคนครับเรามีบล็อก1บล็อก2นะครับ แล้วก็มี บล็อก3นะครับทุกคนครับ นี่ครับเลือกจาก main library นะทุกคนนะบล็อก3นะครับก็คือมีรอยแตกแบบนี้นะครับทุกคนครับกด save as new นะทุกคนนะ ก็ให้นะครับกด enter game ทีนะครับ เช็ค plugin อะไรให้เรียบร้อยนะทุกคนนะ หรือจริงๆเราควรจะทำ plugin เลยก็ได้ครับทุกคนครับ เราใส่ trigger ให้เรียบร้อยครับตัวนี้นะครับ trigger เรามีก็คือนี่ครับ เดี๋ยว trigger ไปไหนละอ๋อ trigger มันอยู่ที่ trigger เกมทุกคนไม่ได้อยู่ที่ trigger block นะครับทุกคนครับโอเคไม่มีปัญหาครับ เพราะฉะนั้น สร้างอย่างเดียวครับสร้างบล็อกอย่างเดียวครับบล็อก3แล้วนะครับต่อไปเป็นบล็อก4นะครับ เหยียบครั้งที่1แตกประมาณนี้นะครับ ต่อไปเหยียบครั้งที่2ครับทุกคนครับก็คืออันนี้ใช่ไหม บล็อก4ครับ อันนี้บล็อก5นะครับ บล็อก4นะครับ save as new นะครับทุกคนครับอย่าไป save ภาพอันเดิมนะทุกคนนะ มาแล้วครับทุกคนครับบล็อก4นะครับเริ่มแตกเพิ่มนะครับทุกคนครับต่อไปเป็นบล็อก5นะครับ เลือกไปใน library นะครับอันนี้คือบล็อก5นะครับ save as new นะครับ มันต่างกันไหมเนี่ย มันจะต่างกันไหมเนี่ยบล็อก5และบล็อก6นะครับทุกคนครับ บล็อก6คืออันนี้นะครับ Save as new นะครับโอเคครบบล็อกครบแล้วครับทุกคนครับ มาดูบล็อกเรามีนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับทุกคนครับโอเค นี่เรา ไปที่ trigger เลยนะครับไปที่ trigger เลย นี่นะครับ trigger ของเรานะทุกคนนะ trigger ของเรา เรามีตรงนี้ครับเราเปลี่ยนชื่อมันเลยครับทุกคนครับ rename ครับเราจะได้จำได้ครับว่านี่คือ trigger บล็อกน้ำตาลนะทุกคนนะ sugar block นะครับทุกคนครับนี่เป็น trigger สำหรับ sugar block ล้วนๆนะทุกคนนะ ตั้งเซตตรงนี้ก็ได้ครับทุกคนครับเนี่ย sugar block นะครับทุกคนครับ นี่คือเซต sugar block นะครับทุกคนครับส่วนอันนี้ก็เป็น sugar block 1นะครับเหยียบเมื่อไหร่แตกครับเมื่อผู้เล่นไปเหยียบบนบล็อกนะครับทุกคนครับถ้าเป็นบล็อก sugar 1นะครับจะเกิดการระเบิดขึ้นดังแปะนะทุกคนนะเล็กๆนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็1วิต่อมาครับบล็อกนั้นก็จะแตกออกนั่นเองนะครับทุกคนครับต่อไปนะครับก็จะเป็น บล็อกเราก๊อปมาก็ได้ดิทุกคนเราก๊อปอันเดิมเลยครับทุกคนครับนี่ใช้วิธีก๊อปปี้นะครับ แล้วก็วางนะทุกคนนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อมันครับทุกคนครับเป็นบล็อก sugar 2นะครับทุกคนครับ อันนี้นะครับถ้าหากไปเหยียบโดนนะครับบล็อกที่ไม่ใช่บล็อก sugar 1นะทุกคนนะ ซ้ำนะครับแต่เป็นบล็อก sugar 2นะครับทุกคนครับอันนี้นะครับบล็อก sugar 2มันก็จะเกิดการ ไม่ต้องระเบิดครับไม่ต้องระเบิดไม่ต้องระเบิด pause 1วินะทุกคนนะเหมือนกันนะครับแต่ว่า เราจะใช้วิธีการเปลี่ยนบล็อกแทนนะครับใช้เป็น replace block นะครับบล็อกนะครับ replace block นะครับทุกคนครับนี่ แล้วก็เลือกบล็อกที่ต้องการ replace นะครับ customize นะครับทุกคนครับกลายเป็น บล็อกแตกนะครับเป็นบล็อก3ครับทุกคนครับแบบนี้นะครับทุกคนครับ ถ้าเหยียบโดนมันจะกลายเป็นบล็อกแตกและ event position นะครับโอเค แบบนี้นะทุกคนนะเป็นบล็อก3นะครับ ลองทดสอบดูก่อนทุกคนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ เหยียบอันนี้ปึ๊ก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 เห็นไหมมันจะแตกครับทุกคนครับแต่ถ้าเราไปเหยียบโดนบล็อกตรงกลาง เห็นไหมมันจะเริ่มร้าวครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันก็จะเริ่มร้าวครับถ้าเราไปเหยียบโดนตรงกลางนะทุกคนนะแต่ถ้าเราเหยียบโดนข้างๆแบบนี้นะครับมีเวลา1วินะครับในการทำลายมันให้หมดนะครับ แล้วก็กระโดดข้ามมานะครับ เนี่ยเห็นไหมห้ามเหยียบตรงกลางถ้าเหยียบตรงกลางปุ๊บตรงกลางก็จะมีโอกาสแตกนะครับทุกคนครับ หน่วง1วินี่ง่ายเลยนะเนี่ยหน่วง1วินี่ง่ายเลยครับทุกคนครับ มันง่ายจังเลยอ่ะเหยียบตั้ง4ครั้งนี่มันใครก็ทำได้หรือเปล่าวะเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยวเราลองดูก่อนเดี๋ยวลองดูก่อน ง่ายหรือยากเดี๋ยวรู้กันนะครับทุกคนครับกลับมานะทุกคนนะ แล้วก็มาเพิ่ม trigger ครับทุกคนครับอันนี้ sugar 2แล้วใช่ไหมแล้วก็ทำการ Copy นะครับแล้วก็วางลงไปอีกครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันด้วยนะครับเป็น sugar 3นะทุกคนนะ อันนี้ถ้าเหยียบโดนบล็อก นะครับ temporary นะครับทุกคนครับ sugar 3นะครับทุกคนครับก็คือที่มันร้าวนิดนึงนะครับทุกคนครับ มันก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น บล็อก sugar 4ครับทุกคนครับ อันนี้นะครับทุกคนครับ อันนี้ ลองเล่นดูนะครับทุกคนครับลองเล่นดูนะ เหยียบบล็อกนี้แตกนะครับโป๊ะเขาให้นะครับอันนี้ ล้าวนิดนึงนะครับ พอข้ามมาฝั่งนี้นะครับนี่ล้าวนิดนึงนะครับข้ามมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้โอ้มันล้าวเพิ่มขึ้นนะทุกคนนะที่สังเกตออกไหมเนี่ย ทุกคนผมเหยียบอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมนี่ล้าวเพิ่มขึ้นนะเนี่ยเห็นไหมจากล้าวนิดนึงนะครับจากล้าวนิดนึงนะเหยียบซ้ำอีกทีนึงนะครับเนี่ยมันจะล้าวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่มันหน่วง1 วิครับทุกคนครับมันหน่วง1 วิ เราเอาหน่วง1 วิออกดีไหมถ้าเหยียบปุ๊บให้มันล้าวเลยถ้าเกิดพลาดไปเหยียบอันสุดท้ายแล้วแตกลงไปเลยไม่ต้องมีโอกาสให้แบบ ได้กระโดดหลบ เอางี้ดีกว่าทุกคน ไม่ต้องหน่วงครับไอ้1 วินี่ไปเอาละ ไปที่ปลั๊กอินนะครับทุกคนครับ เริ่มจากบล็อก2นะบล็อก1เนี่ยให้หน่วงเพราะว่าให้มีเวลาในการกระโดดหลบไม่งั้นถ้ามันหายไปเลยเนี่ย มันจะ ไอ้นี่ไปเลยนะทุกคนนะคนมันจะตกลาวาไปเลยครับ อันนี้ให้มีเวลาในการหน่วง1 วินาทีครับทุกคนครับ แต่ที่ไม่เอาแล้วครับพี่ก็เลยเอาติ๊กถูกออกนะครับทุกคนครับแบบนี้นะครับเราแค่เอาติ๊กถูกออกก็ได้นะทุกคนนะ copy นะครับต่อไปครับทุกคนครับเปลี่ยนชื่อครับ เป็นบล็อก4นะครับทุกคนครับบล็อก4เลือกนะครับบล็อกนะครับทุกคนครับ บล็อก4นะครับที่ก็ให้นะครับทุกคนครับบล็อก4นะครับ บล็อก4ให้กลายเป็น บล็อก5นะครับนี่คือใกล้แตกเต็มที่นะครับทุกคนครับบล็อก5นี่คือใกล้แตกเต็มที่นะ เสร็จแล้วเรา copy อันหนึ่งมาครับทุกคนครับ copy อันหนึ่งมาปุ๊บนะครับทุกคนครับ อันนี้เปลี่ยนชื่อนะครับให้กลายเป็นบล็อก6นะครับ บล็อก6นะครับ ใช่สิอันนี้เปลี่ยนบล็อก6เลยบล็อก5ไม่มีเหรอบล็อก4อ๋อบล็อก4เปลี่ยนบล็อก5เหยียบครั้ง ที่1 2เหยียบครั้งที่3ออกครั้งที่3หายไปทุกคนขาดบล็อก5ครับก๊อปมาก่อน Rearrange นะครับเอาขึ้นมานิดนึงครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ บล็อก5นะครับทุกคนครับ บล็อก3นี่เปลี่ยนบล็อก3เป็นบล็อก4บล็อก4เปลี่ยนบล็อก4เป็นบล็อก5และบล็อก5นะครับ ต้องเปลี่ยนบล็อก5กลายเป็นบล็อก6ครับทุกคนครับ บล็อก5นะครับ ล่างนะครับ สตอรี่นะครับ custom นะครับบล็อก6ครับแบบนี้นะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วถ้าเหยียบบล็อก6ครับทุกคนครับ ครับนะครับเป็นบล็อก6นะครับ ถ้าเหยียบบล็อก6เมื่อไหร่นะทุกคนนะ เป็นการอวสานทันทีครับ บล็อก6นะครับ โอเคนะทุกคนนะบล็อก6นี่ไม่ต้องพอสนะครับทุกคนครับก็คือแตกลงไปเลยนะครับทุกคนครับอ่ะมาดูกันนะครับทุกคนครับถ้าสมมุติว่าพี่เล่นนะครับพี่จะทำได้ไหมนะทุกคนนะ นี่นะครับเราก็ค่อยๆไปแบบนี้นะครับ ค่อยระวังนะครับค่อยๆระวังนะครับเหยียบไปนะครับทุกคนครับพี่แต่ เนี่ยทำไมบล็อก2เหยียบแล้วแตกเลย เดี๋ยวนะครับทุกคนครับแก้ไขก่อนนะครับ บล็อก2คืออันนี้นะครับ S เป็นบล็อก3นะครับ อ๋อ ถ้าไม่หน่วง1วิ มันจะเป็นแบบนี้ไปเลยครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นต้องมีหน่วงครับเพราะฉะนั้นต้องมีหน่วงดีนะที่พี่ไปลบออกครับ มันแบบถ้าไม่หน่วงนี่มันทำงานแบบภายในเสี้ยววิทุกคนมันทำงานภายในเสี้ยววิครับพี่จะใส่ 0.5 เข้าไปครับให้มันเร็วขึ้นครับทุกคนครับ5นะครับทุกคนครับ ให้มันทำงานอยู่ครับมันต้องมีหน่วงนิดนึงครับไม่งั้นมันจะแบบเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่ เราเปลี่ยนเป็น 0.5 ได้ไหม ลองดูนะครับทุกคนครับมันจะได้ยากขึ้นนะ มันจะได้ยากขึ้น1วิมันง่ายไปครับทุกคนครับ1วิง่ายไป นะครับ 0.5 นะครับ อันที่6นะครับ นะครับ 0.5 นะครับ แล้วก็แตกไปเลยนะครับอันที่6จริงๆไม่ต้อง อันที่6พี่คือแตกไปเลย โอเคอันอื่นมีหน่วง 0.5 นะเอาใหม่นะครับทุกคนครับเอาใหม่นะครับ พอเหยียบอันนี้ปึ๊บ ปึ๊บมันแตกเร็วมากมันแตกเร็วมากต้องไปอย่างรวดเร็ว นี่ครับทุกคนครับโอ้พอไปเหยียบอันนี้ก็ล้าวครับทุกคนครับตอนนี้ล้าวแล้วครับตอนนี้ล้าวแล้วครับพอกลับมาเหยียบตรงนี้ครับทุกคนครับ กลับมาเหยียบตรงนี้ไม่ทันแตกครับทุกคนครับแตกไม่ทันครับ โอ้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 ว้าตกลาวาครับทุกคนครับ โอ้ แล้วถ้าไอ้ตรงกลางอ่ะ ถ้าเราจะมาพึ่งตรงกลางครับทุกคนครับเนี่ยเราเหยียบกลับไปกลับมาอย่างนี้มันจะล้าวขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนะ นี่ครับ เนี่ยล้าวสุดๆล้าวสุดๆมีล้าวกว่านี้ครับทุกคนครับมีล้าวกว่านี้ ตกแล้วครับทุกคนครับ พอได้นะพี่ว่าพอได้แต่ว่าไม่ได้ยากมากนะทุกคนนะไม่ได้ยากมากเพราะว่าเรามีตั้ง4ขั้นนะครับทุกคนครับ เรามีตั้ง4ขั้น ก็น่าจะทำได้อะน่าจะเล่นกันได้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวลองดูก่อนถ้ามันง่ายเกินไปนะเดี๋ยวถ้าเราแบบทำแบบเสร็จแล้วเราเปิดทดสอบแล้วมันง่ายเกินไปพี่อาจจะเอาขั้นออกครับทุกคนครับที่การเอาขั้นออกนั้นไม่ยากเลยนะไม่ยากเลยเราก็แค่เนี่ย trigger ไอ้พวกเนี้ยทุกคนเราก็มาปรับครับทุกคนครับอย่างอันแรกนะครับบล็อก2ใช่ไหมพอเหยียบปุ๊บมันจะกลายเป็นบล็อก3ก่อน พอเรามาเหยียบบล็อก3ตรงนี้นะครับทุกคนครับ แทนที่บล็อก3จะเปลี่ยนเป็นบล็อก4เราให้เปลี่ยนเป็นบล็อก5เลยอย่างเงี้ยนะทุกคนนะข้ามขั้นนะครับเราสามารถข้ามขั้นได้ เพื่อลดขั้นตอนครับให้มันแตกเร็วขึ้น นะทุกคนนะ อ่ะอันนี้ตัวอย่างของเกมเหยียบน้ำตาลนะครับทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อนะทุกคนนะ ครับ